ทุกความเคลื่อนไหวในรัฐสภา
สี่ปีแห่งความหวังของประชาชน สี่ปีของความตั้งใจจะเป็นสมาชิกที่ดีของพวกเราย่อมจะได้ผลคุ้มค่า
ทุกประเด็นความเห็นของฝ่ายนิติบัญญัติ
คำสัญญาที่เป็นรูปธรรมเท่านั้นค่ะถึงจะเป็นเครื่องบ่งชี้ความรับผิดรับชอบที่มีต่อประชาชน
ทุกก้าวย่างการทำงานของผู้แทนปวงชน
แต่ละจังหวัดได้เข้าถึงฝ่ายนิติบัญญัติได้เข้าถึงการรับผิดชอบของสภาผู้แทนราษฎร
ติดตามได้ที่นี่รัฐสภา
คืนสุดท้ายของนักสร้างสารคดี คว้ารางวัลชนะเลิศรางวัลพานแว่นฟ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทเรื่องสั้น ส่วนรางวัลชนะเลิศประเภทบทกวี ได้แก่ผลงานเรื่องบ้านเมืองที่เราท่านอ่านก่อนโต นอกจากนี้ยังมีอีกหลายรางวัลของทั้งประเภทเรื่องสั้นและบทกวี ที่ผ่านการคัดเลือกและได้รับรางวัล ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาภัสสุขนันท์ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะประธานกรรมการรางวัลพานแว่นฟ้า ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำแถลงข่าวเผยผลการตัดสิน และเผยว่าเตรียมจัดพิธีมอบรางวัล ยี่สิบหก กันยายนนี้ พร้อมย้ำว่าการตัดสินอยู่บนพื้นฐานการวินิจฉัยที่เป็นธรรม และมีการพิจารณาผ่านคณะกรรมการถึง สาม กระบวนการ เพื่อคัดเลือกผลงานที่ดีเยี่ยม จากผลงานที่ส่งเข้าประกวดทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบหก ผลงาน
สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็ได้ดำเนินกิจกรรมของคณะกรรมการพานแว่นฟ้านะครับ ต่อเนื่องมานะครับ ปีนี้ก็เป็นก้าวสู่ทศวรรษที่สามนะครับ เราดำเนินการเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ ยี่สิบกว่าปีสำหรับในปีนี้นะครับ มีผู้ส่งผลงานเข้าประกวดนะครับจำนวนทั้งสิ้นนะครับ ก็จำนวนที่มากพอสมควรนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบหก ผลงานครับ ใน เจ็ดร้อยแปดสิบหก ผลงานนะครับ แบ่งเป็นประเภทเรื่องสั้น สามร้อยสิบแปด ผลงานครับ และบทกวีจำนวน สี่ร้อยหกสิบแปด ผลงานนะครับ ในส่วนของการพิจารณาตัดสินครับ เราก็ดำเนินเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีการพิจารณาในสามรอบครับ รอบแรกนะครับ เป็นคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับ คณะกรรมการกลั่นกรองเราแยกในส่วนของเรื่องสั้นและบทกวีนะครับ แล้วก็รอบที่สองครับ เป็นคณะอนุกรรมการคัดเลือก ก็จะได้เสนอความเห็นว่าเรื่องใดมีความเหมาะสมนะครับ ควรได้รับรางวัลอย่างไรบ้างนะครับ ก็แยกเป็นสองส่วนนะครับ ก็เป็นอนุกรรมการคัดเลือกเรื่องสั้น และก็บทกวีครับ คณะกรรมการรางวัลพานแว่นฟ้านะครับ ก็ได้มีมติตัดสินเรียบร้อยนะครับ ในเรื่องสั้นและบทกวีนะครับ ขอเรียนว่าตอนที่วินิจฉัยของกรรมการท่านไม่ทราบชื่อผู้แต่งนะครับ ท่านจะมาทราบชื่อผู้แต่งภายหลังผลการตัดสินที่กรรมการวินิจฉัยคัดเลือกตัดสินในแต่ละรอบเสร็จแล้วนะครับ ไม่ว่าเป็นรางวัลท่านก็จะมาทราบชื่อผู้แต่งในภายหลังนะครับ ก็เป็นเป็นการดำเนินการเหมือนกับทุกทุกปีที่ผ่านมานะครับ ขอเรียนว่าปีนี้บางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีผู้ได้รับรางวัลทั้งสองรางวัลนะครับ เพราะว่าผลงานของท่านเนี่ยเป็นที่ประจักษ์ทั้งในส่วนของบทกวีและเรื่องสั้นครับ
เรื่องสั้นนักสร้างสารคดีโดยสาโรจน์แซ่ซึ่งที่ได้รางวัลชนะเลิศรางวัลพานแว่นฟ้าของปีนี้จะได้รับโล่รางวัลพานแว่นฟ้าและเกียรติบัตรของประธานรัฐสภาและเงินรางวัล หกหมื่น บาท ส่วนรางวัลรองชนะเลิศประเภทเรื่องสั้นมีสองรางวัลได้แก่ ผลงานเรื่องบุญคุณไม่ต้องทดแทนโดยคิรากรคำคุณ และผลงานเรื่องพระธาตุล้มโดยประเสริฐศักดิ์ปัตมฤทธิ์จะได้รับโล่รางวัลพานแว่นฟ้าและเกียรติบัตรของประธานรัฐสภา และเงินรางวัลรางวัลละ สี่หมื่น บาท รางวัลชนะเลิศประเภทบทกวีเรื่องบ้านเมืองที่เราท่านอ่านก่อนโต โดยรังสิมันจุนริกจะได้รับโล่รางวัลพานแว่นฟ้าและเกียรติบัตรของประธานรัฐสภา และเงินรางวัล หกหมื่น บาท รางวัลรองชนะเลิศสองรางวัลประเภทบทกวีคือผลงานเรื่องจากดีเกฮูลูถึงปูตูฮาลือบอโดยสกลพดุงวงศ์และผลงานเรื่องต้นไม้ประชาธิปไตยโดยชูชาติครุฑใจกล้าจะได้รับโล่รางวัลพานแว่นฟ้าและเกียรติบัตรของประธานรัฐสภา และเงินรางวัลรางวัลละ สี่หมื่น บาท และสำหรับรางวัลชมเชยประเภทเรื่องสั้นและประเภทบทกวีอีกประเภทละสิบรางวัลจะได้รับเกียรติบัตรของประธานรัฐสภา และเงินรางวัลรางวัลละ สองหมื่น บาท ผู้สนใจสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการจัดงานพิธีมอบรางวัลทางเพจ Facebook รางวัลพานแว่นฟ้าหรือติดต่อสอบถามได้ที่กลุ่มงานเผยแพร่ประชาธิปไตยและกิจกรรมสภาผู้แทนราษฎร สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ร่วมก้าวต่อเนื่องสู่ทศวรรษที่สามรางวัลพานแว่นฟ้า วรรณกรรมการเมืองทรงคุณค่าสะท้อนภาพประชาธิปไตยจากมุมมองของประชาชน ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของฝ่ายนิติบัญญัติได้กับทีมข่าววิทยุรัฐสภา